สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับไม้ตี๋รถสวยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่โชว์รูมเต็นท์ตี๋รถสวยสาขาพระรูปตลาดคลองสองธัญบุรีนะครับวันนี้เราจะมาพรีวิวรถกระบะสี่ประตูกันนะครับ เป็นกระบะสายซิ่งเลยเอาใจพวกชอบแต่งโฉบเฉี่ยวนะครับตัวนี้คือ Isuzu Dmax All New Blue Power นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับราคาราคาตัวนี้อยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทผ่อนอยู่ที่เดือนละ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสองพัน อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงผมจำไม่ได้ละอ่าผ่อนอยู่ที่ อ๋อ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาทตัวนี้เป็นรถมือเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันภายในตัวนี้ก็สภาพเดิมๆเลยนะครับเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับเป็นเกียร์ธรรมดาหกเกียร์เป็นเครื่องเล่น วี ซี ดี แล้วก็แอร์ปรับหมุนนะครับตัวนี้เนี่ยไมล์เนี่ยเป็นไมล์แท้อยู่ที่ประมาณวิ่งอยู่ที่ สองหมื่น นิดๆ สองหมื่น กิโลนั่นเองนะครับเราลองลองมาดูเบาะกันเลยเบาะหลังเบาะหลังก็สวยงามไม่แพ้กับเบาะหน้าเลยจุดเด่นของคันนี้นะครับดูที่ซูมเลยเดี๋ยวให้เวสซูมที่ล้อเลยตัวนี้จุดเด่นของเขาเราแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับสวยๆแบบนี้เลยโหลดเตี้ยเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันตัวนี้ทีเด็ดครับผมบอกเลย โอ้โหแบบสายหมกสายหมก มันมีเสียงโบด้วยนะเสียงโบ ครับคือตำรวจจับอ่ะ <laughs> นี่เนี่ยเดี๋ยวมีอะไรให้ดูข้างในนะมีความมีพิเศษอยู่อย่างหนึ่งตรงนี้เลยนะฮะพิเศษเก็บซ่อนตังเมียได้เปิดตรงนี้ซ่อนตังเมียจริงไม่ให้ล้อเล่นนะมันคือที่เสียบสายชาร์จแบตนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายห้องเครื่องกันบ้างนะครับห้องเครื่องตัวนี้ เครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผมสภาพคือใหม่ๆอย่างนี้เลยของเต็นท์เราเนี่ยดูตัวน็อตเนี่ยน็อตไม่เคยขันเลยนะครับซูมไปเลยครับน็อตแต่ละตัวเนี่ยตัวนี้ไม่เคยไขหรือเป็นที่น็อตฝากระโปรงนะครับ โอเค ครับผมรถคันนี้ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาทนะครับโปรโมชั่นออกรถเพียงหนึ่งบาทรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนานสามเดือนนะครับคันนี้ลูกค้าสนใจฝากเบอร์ติดต่อไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมยังไงก็วันนี้ผมขอลาตัวกันไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม